สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนมื้อนี้ดาก็จะมาเว้าถึงเรื่อง ไอ้ เพชรโควิดซีซั่นสองเนาะพี่น้องเนาะลำเรื่อง ต่อก่อนตอน เมียทรยศเออ คือว่ากะเล่นมากะ สองสามตอนแล้วเนาะ เออบัดที่นี่ เพิ่นเพิ่นจะตอนจบแล้วเด้วันที่ห้าที่หกนี่เพิ่นจะเป็นตอนจบของ ไอ้ลำเรื่องเพิ่นแล้วกำลังเข้มข้นพี่น้อง ผู้ใดยังพอได้ซื้อบัตรซื้อเบอร์น่ะก็ซื้อได้เด้อตามที่ ดาขึ้นไว้ให้เบิ่งเนี่ย พิมพ์เข้าไปได้เลยนาริตะไลท์นะคะ ทักไปหานาริตะไลท์แล้วก็ขอซื้อตั๋วเลยนะคะ น่าจะ มื้อนี้นี่ละอืม มื้อนี้หรือ หรือตหรือจะเป็นมื้อวันที่ สี่เออ จะเป็นวันที่สี่ แล้วก็มันจะมีวันที่ห้ากับวันที่หกเริ่มไอ ไอไล่เนาะพี่น้องเนาะอืม อยากเชิญชวนให้พี่น้องไปซื้อตั๋วซื้ออย่างเข้าไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อดาเข้าไปปูสาดท่าอยู่หน้าเวทีแล้วเออพี่น้องคนใดที่ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ไปกะพากันไปเด้อนี่ ตามนี้เลยตามที่ดาขึ้นให้เลยอย่างงี้ เออ ละบัดนี้ กะเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มีงานผูกแขนของนิลุยเนาะจัดคอนเสิร์ตไอ้ไลฟ์ฟรีแบบไลฟ์ฟรีตั้งแต่โควิดมากะเพิ่งเพิ่งเฮ็ดกลุ่มเปิดแบบไลฟ์ไลฟ์ฟรีให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กะดาก็มีเล็กๆน้อยๆมาให้มาฝากพี่น้องบางคนก็ พลาดบ่ทันได้เบิ่งจังซี่นะก็เอามาให้พี่น้องได้ชมกันนิดๆหน่อยๆเนาะ ตามไปดูกันเลยพี่น้องไป
สารจากพี่จากน้อง เบิดสุขุสุคนค่ะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด สุละเรากินเมาแล้วมวน กินบ่โฮบ่ห้องมันเสียแป้งผู้บรรขาย
แต่เบาซื้อมันซื้อๆกับซอดแจ้งไว้ทาแล้ว
เออช่วงนี้พ่อสอดแจงดูดู
เฮ้เฮ้
กินบ่โฮบ่ห้องมันเสียแป้งผู้บรรขาย ผู้ใส่ตายเบิดบ้านบ่เสียดายเท่าเหล่าเฮีย กันได้ตบหมูเหล่าคันได้เขาหมูเบียลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่กับสร้างมัน
ว่าจังสันล่ะ เว่าจังสิกับไปน้ำกันแต่เฮามักเมาปานนี้ ฟ้อนแบบคนเมาพี่น้อง
โอ้ยเด็กชาย โอ้ยเด็กชายเสียงตุ่มมาซุ่มเซลกันยังเสียงแค่ตุ่มซุ่มเซลกันยังบ่สองสองผู้เลวโหหอกมาไหลนั่งใส่ไหลเป็นโมเป็นน้องเอาสุลามาลงก่อนต่างมาใบให้จับได้ใบมากินก่อนให้จับได้ใบมากินก่อนมีตรงต่อเจ้ากินเขาบ่ถอยมีลาบก้อยซอยเสมาสังสลับกันเป็นวงส่งเสียงห้องสังสแก้วมีแววเอามันสังสแก้วมีแววเอามันซ้อนกะลำแล้วก่อนไปได้สุแนวสี่ห้าแก้วแล้วแต่สิพาไปเป็นจะได้เป็นการมาห่วงมันทางนั้น วันนี้ฉันเมีความสุข
โย
สนุกสุขสันต์กันไป
โย
ดื่มเหล้าดื่มให้หัวใจมิตรมิตรไม่หัวใจชื่นบานการงานบอกเราไม่สนความจนไม่มีสำคัญความรักไม่มีไม่ว่าก็เพียงอาสุราเล่าเขาพอใจสุราพาเราสนุกสุราพาเราสนุกเออมีความสุขลืมยกลืมจนแฟนเราถึงเขาจะบ่นแฟนเราถึงเขาจะบ่นบอกแล้วไม่สนบ่น ไปช่างมา
เจ้าพี่น้องเด้อ
เฮ้ย เฮ้ยพี่น้องเด้อ
คอมเมนต์รัวๆคอมเมนต์รัวๆ
อันมาเบาสมโอ อันมาเบาสมโอมาแม่นโกไม่เกี่ยงเดี๋ยวพี่เมียนวันบ่สิ้นดินตากันไปเฮาเตะต้องกันม่วงมัดนักเลียวเรือพอได้เห็นลุงเอิญเสียวเรือพอได้เห็นลุงเสือเห็นผู้ใดปัญหาที่จะเอิญไปบ้งเสร็จเป็นกงล็อกล็อกดอกแท้ตามกระแสก็เมาบ่มีความพอดน้อยสะได้บ่มีทางเป็นห่วงน้อยสะได้บ่มีทางเป็นห่วงทางถนนใหญ่กวางเดินได้ผู้เดียว ทั้งเดียวไปตามความเมาเอิญทั้งเดียวไปตามความเมา โรคเราสดใสเหลือเกิน ดื่มเหล้าเมามันเพลินไม่มีเกินและพูดจาพอดี ดีกรีของมันเล่นลอยเป็นเปลี่ยนนิสัยของคน ดื่มเหล้าเมาแล้วชักคนมาตามถนนระยากสบายร่างกายของเราไม่สักเดียวร่างกายของเราไม่สักน้ำไม่ต้องอาบอยู่ใดทั้งคืนหัวใจเราไม่เก็บปืนหัวใจเราไม่เก็บปืนอยู่ได้ทั้งคืนไม่เห็นมีอะไร ไปมาแล้วไอ้เมื่อนั้นคนไปมาแล้วไอ้เมื่อนั้นมันเรือสิลกขึ้นก่อนกันยังอะไรมาปวงว่าต้องยุ่งมาเด้อหมูสมอเอ้ยมันเสียใจจังคอยเสียขึ้นบ้าน จังคอยเสีย นอกขึ้นบ้านเออ
เอา
เออ
บักเว้นคือผมสั่นอยู่บนเนี่ยคำมากคือเงา ใส่น้ำยาซักผมยังไงนะ
เอา ขันยังเมื่อแรกมาออกแสงมามันผีปอบประโลดยังมา
เจ้ โอ้ ผมแล้วเงาไว้หน่อย สวัสดีคุณแม่ต้อมด้วยนะครับ
นี่ลุยเอ้ยอดได้ใจนี่ลุย นอนอยู่ซื่อๆอย่าเฝ้าฟ้อน
เฮ้ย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  แท็กซี่ขี่เมามาแล้วเว้ย
อย่านะเมื่อเนี่ย ลูกก็ไปอยู่เด้อ
แท็กซี่ขี่เมามาและขี่ต่ำซะไส้บ้านเนี่ย
ลูกนอนเฮียนป่าเด้อเมื่อนี่เด้ออย่าสะลวนกับแม่เด้อ
เดินเดินชมเจอชมรมมาแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่
ป้าด ขอบคุณนี่ลุยค่ะ
หากินหลังพวงมาลัย หากินหลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางเบาะหลังว่างบ่มีตังใส่ใจเบาะหลังว่างบ่มีตังใส่ใจคันคุณนายแต่เกิดละเงินใส่จังมีพวกแท็กซี่ขับขี่ย่ำย่านและผู้โดยสารเป็นนายอาฝ่ายผมเป็นแรงแพงหรือหน่อยขั้นราคาผมส่งมาตกลงพอได้ให้ไปขึ้นรถมีขับรถลีตะเวนส่งโดยสารและบริการเฟียเฟียแต่คนยังเบี้ยวไฟเขียวขึ้นนะผมบืดเกียร์หนึ่งให้มันถึงเบาๆอาการเหลือจังลงทางคดโค้งวงเวียนใหญ่ไฟแดงก่อรถแห้งคนคุยและผู้โดยสารห้องมองขวาใส่ประเดี๋ยวไต่ภาษีชีวิตขับแท็กซี่บ่มีได้พักเศร้าค่าเช่าก็ยังไม่ได้บัดนี้ ค่าเช่าก็ยังไม่ได้บัดนี้ แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขาดเงินราคาเกินฝืดเคืองสงสารไปเรื่องถือแม่พันตา จอดกันเป็นแถวแถว จอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเงินเงินเราแต่มองสองแถวน้องแก้วก็เลยไม่เรียกแท็กซี่ รถผมรับบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเหล้าสิเอาเป็นนิดหน่อยเบียร์กับเหล้าสิเอาเป็นนิดหน่อยอรถถอยจอดไว้พอได้ค่าน้ำมันเข้าสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เติมสตรีมเพิ่นแห้งขาดสะแพงเอาหายมองดูไปหลังคาแท็กซี่เสาคาสิเมารถข่อยอาแพงหน่อยพอดีพวกแท็กซี่ขั้นไม่ใจแฟว่าแต่คุณพอใจสีแลนไว้หรือซาบัญชาใดเอาไว้ดีแท็กซี่หนุ่มอลองคุณต้องคุมอาการในผลรถผม เดินเดินชมเจอชมรมมาแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำมามาชีคนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำเรามาร้องรำให้หน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่า ข้าวเราจะซื้อแต่ว่าถือเราอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญในสวนสีเฮฮามาด้วยเพื่อนมากินกันเป็นหมู่ให้มีแห้งตัวสู่อากันเหลียวจังนี้พวกแท็กซี่น้องเพมาเมาเอาให้มันเดือดสิเป็นเตาคืนมานอนป่าเตาคืนมานอนป่า
นั่น นั่นนั่น ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะคนละหนึ่งพันบาทจากนิลุย ชาแนล
นี่ลุย ชาแนล
เอามือผูกแขนจ้างหมอลำมางั้นแล้วมา
พอดีแล้วสิไปซื้อเราขาวมือเลี้ยง
วันนั้น ป้าเธอ สินั่งยองข้อมันเดี๋ยวนี้ มา
สิไปซื้อเราขาวเนี่ย
ไป ความหล่อ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หัวหลุดเลยนะคะ
ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบดีแท้หนอ
คนใดล่ะ
เสียเล่ๆนี่แล้ว
พิเศษให้คนนี้เกี่ยวทุกคนเด้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เอานั่งเอาแต่บันเนี่ย
เริ่มละเด้
นั่งนั่งห่างเซียว ผู้สาวอันนี้สร้างนิสัยบดีแท้หนอ โอ้ยเนาะบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มให้คอยเสยเม ระวังไปแน่ผู้บ่าวเจ้าหูสิดูบ่จือ คอยก็นั่งรินดีกีฟีสไตล์ห้ามใจบ่ให้คืนไปกับเธอ แต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วดื้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาจือเลยสวย คอย บ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาว่าเมาสิเมื่อนอนพอได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนร้านเรา ออกมาเจ็บเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือขาวเขายิ้มให้ผู้บ่าวจับได้คอยก็ไว้ตู้ทันตั้งใจว่าสิเมาก็ดกเราเพียวเพียวว่าเกือบถึกใส่เดียวคอยละเสียวสั้นหลังจึงแม่นเพิ่นเป็นตาสังแท้นอน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเฮ็ดกับคนมี มอบเพลงนี้ให้นิลุย ชาแนลนะครับผมเสียงตาน้อย